ในช่วงต้นทศวรรษที่ 1940 สหรัฐอเมริกาได้เริ่มมองหาเครื่องบินรบแบบใหม่ที่ล้ำหน้ากว่าเครื่องบินแบบปกติ เพื่อเพิ่มความเร็วและความคล่องตัวในอากาศ กระทรวงสงครามสหรัฐจึงออกข้อเสนอให้บริษัทเครื่องบินต่างๆ เสนอแนวคิดใหม่ๆ ที่แปลกใหม่สุดขีด โดยหนึ่งในบริษัทที่เข้าร่วมคือ Curtiss Wright Corporation ซึ่ง Curtiss เสนอเครื่องบินที่มีดีไซน์แปลกตาอย่างมาก ใบพัดแบบ Pusher Propeller อยู่ด้านท้ายลำแทนที่จะอยู่ด้านหน้าเหมือนปกติ ใช้ปีกขนาดด้านหน้าแทนแผ่นหาง ไม่มีแผ่นหางแนวตั้งด้านหลัง มีปีกทรง swept wing เล็กน้อย และติดตั้งเครื่องยนต์ Allison V1710 แนวคิดนี้ถูกตั้งชื่อว่า XP-55 Ascender ซึ่งเล่นกับคำว่า Ass Ender เพราะเครื่องยนต์อยู่ด้านหลัง Curtiss ได้รับสัญญาให้สร้างต้นแบบ 3 ลำ ในปี 1942 เครื่องบินต้นแบบลำแรกบินครั้งแรกเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม ปี 1943 แม้ XP-55 จะถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ล้ำสมัยในยุคนั้น แต่ก็มีข้อจำกัดในหลายด้าน สมรรถนะที่ไม่สามารถสู้เครื่องบิน P-51 Mustang ได้ บวกกับยุคนั้นเข้าสู่ยุคของเครื่องบินไอพ่นแล้ว โดยโครงการ XP-55 ถูกยกเลิกหลังทดสอบเสร็จทั้ง 3 ลำ และถูกปลดระวางจัดแสดงอยู่ที่ Air Zoo Aerospace and Science Museum ที่รัฐมิชิแกน